สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยกาชาดนะครับของวันที่ 4 นะวันที่ 4 นะครับฮานอยกาชาดก็จะมีนำเสนอให้ทุกวันทุกวันนะครับเพราะว่ามันออกทุกวันนะออกเวลา 4 โมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกๆเลย กดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะวางเลขตามนี้นะครับ3 กับ 4 นะ89012นะครับประมาณนี้นะครับ <coughs> ตามนี้เลยครับตามนี้เลย3883 3993 3003 3113 3223นะครับ4884 4994 4004 4114 4224นะครับ ขอไป ครับ ตามนี้นะครับตามนี้เนาะ ครับโอเคครับโอเคครับ ไม่รู้โอเคอะไรเนาะ <laughs> โอเคไว้ก่อน ตกลงไว้ก่อนว่างั้นเถอะ89012ชุดวินนะใครชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอไว้นะครับแคปหน้าจอไว้ตามนี้นะครับ สำหรับฮานอยพิเศษปกติ VIP เดี๋ยวจะมาทำให้ทีหลังนะครับไม่ต้องรอนะช่วงบ่ายๆนะครับจะมาทำให้นะเพราะว่าจะรีบๆไปทำบุญก่อนนะครับช่วงเช้าๆนี้นะครับประมาณนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีก่อนนะครับเดี๋ยวพักก่อนเดี๋ยวจะไปทำบุญแล้วกลับมาค่อยจะมาทำต่อฮานอยต่อไปนะครับประมาณนี้นะครับโชคดีโชคดีนะครับครับวันนี้ก็มีตามนี้แล้วกันครับ ครับ